ไปที่ Play Store พิมพ์ LINE หลังจากนั้นเลือกค้นหา เลือกแอปพลิเคชัน LINE เลือกอัปเดต หากต้องการตรวจสอบเวอร์ชันของ LINE บนอุปกรณ์ ไปที่หน้าหลัก เลือกตั้งค่า เลือกเกี่ยวกับ LINE ข้อมูลจะแสดงเวอร์ชันที่คุณใช้งานอยู่ สำหรับวิดีโอและเทคนิคการใช้งาน LINE เพิ่มเติม กดติดตาม LINE Customer Care Thailand ทาง YouTube หรือเพิ่มเราเป็นเพื่อนได้ที่ LINE @LINEHelpth